อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง WiILAYAT News นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนที่เรามาพบกับท่านผู้ชม นะครับเราไปดูข่าวแรกกันเลยนะครับในวันนี้ฮิซบุลลอฮ์นะครับ พร้อมให้ความช่วยเหลือต่อกองกำลังต้านทานมุกอเวมะห์นะครับในฉนวนกาซาเซยดฮัสซันนัสรุลลอฮ์นะครับ เลขาธิการใหญ่แห่งฮิซบุลลอฮ์นะครับได้กล่าวว่า เราพร้อมให้ความร่วมมือต่อกองกำลังต้านทานในฉนวนกาซานะครับ ท่านเซยดฮัสซันนัสรุลลอฮ์เลขาธิการใหญ่แห่งฮิซบุลลอฮ์ได้กล่าวยกย่องเชิดชูการยืนหยัดและความมั่นคงนะครับของกองกำลังต้านทานมุกอเวมะห์ของปาเลสไตน์พร้อมกับแจ้งข่าวถึงความพร้อมของกองกำลังต้านทานแห่งเลบานอนหรือกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ที่จะให้ความร่วมมือเพื่อสร้างความปราชัยให้แก่ศัตรูสำนักข่าวอัลอาลัมได้รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ว่าเซยดฮัสซันนัสรุลลอฮ์ ได้กล่าว ว่ากองกำลังต้านทานของฮิซบุลลอฮ์นั้นพร้อมที่จะให้การสนับสนุนต่อพี่น้องประชาชนชาวกาซาและพร้อมให้การสนับสนุนต่อกองกำลังต้านทานของฉนวนกาซาเพื่อจะเอาชนะได้สถานีโทรทัศน์อันมานาร์นะครับของเลบานอนได้ชี้ถึงการติดต่อทางโทรศัพท์ของท่านซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์กับคอลิดมัชอานหัวหน้าสำนักงานทางการเมืองของฮามาสนะครับหรือหัวหน้าฮามาสและรอมฎอนอับดุลลอฮ์ซาเลห์นะครับเลขาธิการใหญ่ของขบวนการจิฮาดอิสลามีเพื่อที่จะรับรู้สถานการณ์ต่างๆพร้อมกับย้ำว่าซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์แสดงความชื่นชมต่อความสามัคคีของกองกำลังต้านทานทุกกลุ่มในทุกสงครามนะครับ ซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์ยังกล่าวย้ำอีกว่าหลังจากที่ได้ยินคำพูดของนายคอลิดมัชอันว่าตนมีความเชื่อมั่นว่ากองกำลังต้านทานจะสามารถทำให้ชัยชนะครั้งที่2บรรลุเป็นจริงได้ในเดือนกรกฎาคมศกนี้นี่คือสิ่งที่ทาง เลขาธิการใหญ่ของฮิซบุลลอฮ์ได้กล่าวนะครับ ซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์มีกำหนดปราศัยนะครับในวันนี้หรือวันพุธศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนสำนักข่าว IMM นะครับได้ระบุว่าฮิซบุลลอฮ์เลบานอนประกาศเชิญชวนผู้ศรัทธารวมแสดงพลังในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนอันจำเริญประจำฮิจเราะห์ศักราชที่ 1435 ที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นวันพุธสากลการรวมตัวกันของผู้ศรัทธาในครั้งนี้เพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์เคียงข้างกับชาวปาเลสไตน์ซึ่งจะมีการปราศัยสำคัญของซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์เลขาธิการใหญ่ฮิซบุลลอฮ์อีกด้วยสำนักข่าวอันอาลัมนะครับยังรายงานต่อว่าฮิซบุลลอฮ์แห่งเลบานอนประกาศเชิญชวนผู้ศรัทธาร่วมแสดงพลังในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งการปราศัยสำคัญของซิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์เลขาธิการใหญ่ของฮิซบุลลอฮ์ ในวันนี้นะครับจะกำหนดเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นณสำนักงานซัยยิดุชชูฮดาทางภาคใต้ของกรุงเบรุตประเทศเลบานอนซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดการปราศัยของซิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์เลขาธิการใหญ่แห่งฮิซบุลลอฮ์ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมอันมานาตและเว็บไซต์อันมานาตทีวี live broadcast นะครับที่เว็บไซต์ เราไปดูข่าวที่ 3 นะครับ กอร์ดอนดูฟสหรัฐผู้ตระเตรียมอาวุธเคมีฟอสฟอรัสขาวให้อิสราเอลสังหารชาวปาเลสไตน์ สำนักข่าว IMM นะครับได้รายงานผ่านกอร์ดอนดูฟบรรณาธิการอาวุโสของสำนักข่าวหนึ่งนะครับจากรัฐโอไฮโอชาวสหรัฐอเมริกาว่าสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเพรสทีวีรายหนึ่งว่าสหรัฐอเมริกาคือผู้ตระเตรียมอาวุธเคมีฟอสฟอรัสขาวให้กองทัพอิสราเอลใช้เป็นอาวุธเข่นฆ่าสังหารพลเรือนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาสำนักข่าวเพรสทีวีนะครับรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่านายกอร์ดอนดูฟนะครับบรรณาธิการอาวุโสของสำนักข่าววอเชียนนะครับทูเดย์จากรัฐโอไฮโอได้ระบุว่าสหรัฐอเมริกาคือผู้ตระเตรียมอาวุธเคมีฟอสฟอรัสขาวให้กองทัพอิสราเอลใช้เป็นอาวุธเข่นฆ่าสังหารประชาชนชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ในฉนวนกาซาและนายคนนี้นะครับยังกล่าวอีกว่าสหรัฐอเมริกาได้ปฏิบัติหนึ่งในพฤติกรรมอันชั่วร้ายต่างๆของสหรัฐเพื่อสนับสนุนการก่ออาชญากรรมในประเทศปาเลสไตน์นะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้ทำให้เรารู้ว่าสหรัฐอเมริกาเตรียมอาวุธเคมีจำนวนมากให้กองทัพอิสราเอลและอาวุธเคมีฟอสฟอรัสขาวที่อิสราเอลใช้สังหารชาวปาเลสไตน์คืออาวุธที่สหรัฐอเมริกาได้ตระเตรียมไว้ซึ่งในเวลานี้ได้ฆ่าชีวิตของเด็กๆผู้บริสุทธิ์ชาวปาเลสไตน์ไปเป็นจำนวนมากซึ่งยอดสถิติผู้เสียชีวิตมากกว่า600คนแล้วนะครับดังนั้นปัจจุบันนี้เองเราจึงเห็นว่า กองทัพอิสราเอลทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศใช้ระเบิดที่มีส่วนผสมของฟอสฟอรัสขาวโจมตีบ้านเรือน พลเมืองในเขตฉนวนกาซาซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเพราะสารชนิดนี้จะก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บจากการเผาไหม้ที่ผิวหนังอย่างรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว ครับผมนี่คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นเราไปดูหนึ่งคำพูดของแพทย์อาสาสมัครท่านหนึ่งชาวนอร์เวย์นะครับในฉนวนกาซาที่เขาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวล่าสุดว่ากองทัพอิสราเอลได้โจมตีทั้งทางบกและทางอากาศในเขตฉนวนกาซาที่มีพลเรือนอาศัยจำนวนมากและเป็นเขตอาศัยของพลเรือนด้วยระเบิดฟอสฟอรัสขาวและระเบิดสารก่อมะเร็งแล้วนะครับ ข่าวต่อไปนะครับชาวญี่ปุ่นจุดเทียนชุมนุมอย่างสงบต่อต้านเหตุนองเลือดในฉนวนกาซา AFP นะครับรายงานว่าประชาชนราว500 คนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ได้มีการจัดประท้วงเงียบในกรุงโตเกียวเพื่อคัดค้านเหตุนองเลือดในฉนวนกาซาถือเป็นการรวมตัวกันมากที่สุดในเมืองหลวงของญี่ปุ่นนับตั้งแต่เหตุการณ์รุนแรงเริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาท่ามกลางการประท้วงในฝรั่งเศสประณามการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลได้เลี้ยวเข้าสู่การจลาจลจนถึงทางการนะครับมีการประณามว่าได้ปฏิบัติโดยฝีมือของพวกยิวนั่นเองนะครับดังนั้นหลายประเทศด้วยกันได้ออกโรงมาเดินขบวนนะครับต่อต้านอิสราเอลเพื่อต้องการที่จะประกาศให้ประชาคมโลกได้รู้ว่าอิสราเอลนั้นได้ใช้ทุกวิถีทางในการทำลายล้างประชาชนผู้บริสุทธิ์เขาได้ใช้อาวุธเคมีเขาได้ใช้สารฟอสฟอรัสขาวในการทำลายบ้านเรือนของประชาชน ดังนั้นพวกเราถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องออกมาแสดงพลังและวันนี้เองเป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอน ซึ่งเราถือว่าเป็นวันกุดส์สากลตามคำประกาศของท่านอิหม่ามโคเมนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยที่ได้ประกาศให้วันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นวันกุดส์สากลเพื่อที่จะเรียกร้องให้ประชาชนนะครับทุกสถานที่ออกมาเดินขบวนประณามการกระทำของรัฐเถื่อนไซออนิสต์ออกมาเดินขบวนเรียกร้องเสรีภาพอิสรภาพและออกมาเดินขบวนเพื่อประณามการกระทำที่ชั่วช้าและป่าเถื่อนของรัฐนี้ถ้าเราสังเกตดูในปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ใดที่รุนแรงขึ้นในประเทศปาเลสไตน์เรามามองดูว่าพี่น้องต่างศาสนิกของเรานะครับในหลายๆประเทศได้ออกมาเดินขบวนประณามอิสราเอลทั้งทวีปอเมริกาเองทวีปเอเชียและทวีปยุโรปประชาชนในทุกสถานที่ออกมาเดินขบวนเผาธงอิสราเอลประณามการกระทำของอิสราเอลถึงแม้ว่าข่าวบางข่าวในสื่อไทยอาจจะออกข่าวสนับสนุนการตอบโต้ของอิสราเอลก็ตามแต่ประชาคมโลกต่างมีตาที่สว่างและแจ่มแจ้งและรู้ถึงแผนการอันชั่วร้ายของอิสราเอลที่ได้ออกมาปฏิบัติการเช่นนี้และในวันนี้เองครับเราพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาวพุทธชาวมุสลิมในทุกนิกายก็จะรวมตัวกันออกมาเดินขบวนเพื่อที่จะประณามถึงความป่าเถื่อนของอิสราเอลในการสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์ในประเทศปาเลสไตน์โดยเฉพาะในฉนวนกาซาวันนี้เองนะครับ 14 นาฬิกาเราจะรวมตัวกันที่หน้าธนาคารอิสลามสาขาอโศกเพื่อที่จะเดินขบวนไปยังสถานทูตอิสราเอลพร้อมเพรียงกันและก็จะประกาศให้สังคมได้รู้ว่าเราคนไทยคนสยามก็จะออกมาเดินขบวนเพื่อที่จะประณามให้รู้ถึงความชั่วร้ายของรัฐเถื่อนไซออนิสต์เราจะออกมาเดินขบวนเพื่อที่จะเรียกร้อง อธิปไตยให้แก่พี่น้องชาวปาเลสไตน์ของเราเราจะออกมาเดินขบวนเพื่อที่จะประณามสถานทูตอิสราเอลในประเทศไทยและเราจะออกมาเดินขบวนเพื่อที่จะทำลายธงอันนี้ซึ่งเป็นธงที่ชั่วช้าที่สุดในโลกเราจะออกมาเดินขบวนเพื่อที่จะทำลายธงนี้นะครับด้วยกันพร้อมๆกันและเราจะขยี้ขยำมันลงไปบนฝ่ามือของเรา ให้จงได้และเราจะอวยพรให้วันหนึ่งพี่น้องปาเลสไตน์ของเรานั้นจะพบกับสันติภาพอย่างแน่นอนพวกเขาสามารถที่จะปลดปล่อยแผ่นดินของเขาจากเงื้อมมือของศัตรูที่ชั่วช้าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Assalamu alaikum and welcome to Muslim Global. Pro-Palestinian demonstrations are being held all across the globe, with protesters calling for an immediate end to the massacre of Palestinians by Israel. In the U.S. city of Seattle, protesters condemned Israel for killing innocent people in Gaza. They also demanded that Israel halts its offensive on the besieged Gaza Strip. An anti-war demonstration was held in Tel Aviv. The protesters denounced Israel's military operation in the besieged Gaza Strip, expressed their solidarity with the people of Gaza, and chanted anti-war slogans. Similarly, demonstrators took to the street of the Pakistani capital, Islamabad, and demanded the establishment of an international inquest on Israel's atrocities in Gaza. They also burned Israeli and U.S. flags and condemned Israel for its crimes in Gaza. Since the deadly Israeli war on Gaza started on July 8, many demonstrations have been held across the world in support of the Palestinians living in the blockaded enclave. Demonstrations have been held in Iran, India, France, Germany, Britain, Greece, Japan, Austria, and Thailand, among other places. Over the past 15 days, Israeli warplanes have been hitting numerous sites, demolishing houses and burying families under the rubble. Israeli tanks also began a ground offensive against the impoverished Palestinian land on July 17. The Israeli raids have killed over 600 Palestinians, including women and children, and injured more than 4,000 others so far. The United Nations Security Council has expressed serious concern over the growing number of casualties in the Palestinian coastal enclave.
Protesters say the demonstrations will continue until
Well, we've run out of time for today.
army forces Israel to end the aggression
Thank you for joining us here on Muslim Global.
against Palestine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.